เหมือนออบออบหลวงก็หินแบบเนี้ยที่ออบหลวงอะ
อยู่ๆก็เป็นแท่นคม น่าจะ ทุ่งหญ้าสะวันน่ากับสโตนเฮนจ์ เดี๋ยวมาดูหินสามวาน หินปลาวาฬลำพูน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นทางเกวียนเก่า แล้วก็ เหมือนกับสลักล้ออ่ะ เออแบบ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับ ดูภาพบรรยากาศความสวยงามของ ที่นี่ของอ่างเก็บน้ำแม่เมย น้ำที่นี่มันเต็ม หน้าคือหน้าฝนเนี่ยมันเต็มมาก แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ล้นสปินเวย์ที่นู่นนะฮะ คือ ลักษณะของที่นี่คือน้ำมันจะเติมลงไป เป็นตัวรับน้ำนะครับ เติมลงไปในถ้ำในโพรงถ้ำหินปูน นั้นเป็นภูเขาหินปูนอะไรเยอะเลยนะครับ
เราก็ขึ้นไปบนนู่น
น้ำซึมลงใต้
ถ้าลงมาที่บ้านเป็นเหล็กตรงนี้
ลงดินไปเลยนะครับ เป็นตัวรับน้ำ เป็นตัวฉากน้ำ แต่ว่าจะไปที่ฉากออกตรงไหนนี่เราก็ไม่รู้
ลงไป
เส้นทางโบราณที่เมื่อก่อนเขาเรียกว่าท่าข้าม เนาะ ไม่ถ้วยล้านนากะ เจอแล้ว
ข้างหน้านี่เยอะ
อืม
นี่แม่น้ำอยู่นี่
ต้นถ้วยล้านนา
ใครแม่น้ำ
เมื่อก่อนเขาจะใช้ล้อวัวล้อเกวียนกัน แล้วก็หรือว่าเป็นวัวต่างกันอะไรต่างๆนะครับ ก็ เดินทางข้ามจะข้ามแม่น้ำทา แต่ว่าไม่มีที่สมัยไม่มีที่ข้าม ก็เลยต้อง ย้อนวกไปขึ้นมาทางแม่อาว
ฟังอยู่ในดิน
ก็ถึงจะข้ามไป ตัวเมืองลำพูนได้ ก็มันน่าจะประมาณนี้
เราเดิน เดินเห็นดินเป็นหอม
อะไร อ๋อเป็นเศษหม้อ หม้อยุคล้านนา ดินเผา แสดงว่ามันก็เป็นชุมชนโบราณเนาะ อายุ ก็ยุคล้านนา แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นทางเกวียนเก่า แล้วก็หลังๆมาก็ เลิกใช้กันไป
เดินถึงหอลึก
ก็กลายเป็นป่าไปละ ดูทางเกวียนทางเก่า นี่ก็ฝังลงไป ต่อไผ่เนาะ เป็นครก
นี่เป็นเหล็กด้วยดูนะ
โอ้เหล็กด้วย เหมือนกับสลักล้ออ่ะ เออ แบบ ล้อ ล้อเกวียนอ่ะ สลักมันอ่ะ เมื่อก่อนจะตื่นเต้นมากนะ เวลาเจอพวกไอ้เนี่ย ภาชนะ แต่ว่าเรากลับไปตื่นเต้นยุค <laughs> ก่อนประวัติศาสตร์ไว้เสียส่วนใหญ่
อู้นี่บางมากแล้วลูก อืม
ถ่ายภาพถ่าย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 บรรยากาศก่อน
บางมาก
ลงจาก หมู่บ้านหรือว่าอาจจะเป็นที่พัก ที่แหล่งที่เจอพวกภาชนะดินเผาต่างๆนะครับลงมาก็จะเจอแม่น้ำประเภทนี้ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไม่ลึกไม่ใหญ่นะครับ หน้าแล้งหรือตอนนี้คือหน้าฝน น้ำมันไม่มีน้ำมันแห้งก็สามารถเดินทางได้นะครับ ก็จะเป็นท่าข้ามง่ายๆนะครับจุดนี้นี่เองครับคือเป็นแม่น้ำ ที่ข้ามง่ายต้องไปอ้อมแถวป่าซางแล้วก็ถึงจะวกเข้าไปในตัวเมืองได้นะครับ อันนี้คือร่องรอยของหมูป่านะครับท่านผู้ชม หมูป่ามันเดินเป็นเส้นแบบนี้เห็นไหม หญ้ามันเป็น แบบนี้เลยมันมาหากินเห็ดชนิดนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยมันก็มาวนๆกับเห็ดพวกเนี้ย
ไม่ก็ต้นหน้า
แล้วเห็ดอะไรก็ไม่รู้ใหญ่มาก เทียบกับฝ่ามือแล้วไม่เนี่ยนะเป็น อะไรต่ออะไรไม่รู้เนี่ยทางมันเดิน ถ้าคนเดินเขาก็เดินอย่างนี้ ปริศนาหินตั้ง เสาโดดโดดโดดเดี่ยว หินสวยๆ
ที่มีภาพเขียนอ่ะ
มันตากฝนเกินไปหรือเปล่า
รู้นะ
มันอาจจะเขียนแต่ว่าภาพอาจจะเลือนลางไปก็ได้หรอ
รูปเสาหินรูปสวย
ลองถ่าย
ลองมาดูตรงนี้
นะ ดูให้ทอก่อนบ่
มันไม่ได้กินแล้ว เสียแล้ว
<laughs> โอ้เสียดายเห็ดทอ โอ้เต็มนี่เลยเนาะ
อืมมีใครขึ้นมา
โอ้นี่
นี่ทำไมไม่ภาพวาดตรงนี้นะ
โอ้ เดี๋ยวรู้ทีละ หูตีลำ <laughs> มา
ดูเสาหิน
ดู
รูปเทียบกับคน
ปกติมันน่าจะมี ภาพเขียนสีเนาะ
อืม
มันอาจจะเคยมีก็ได้โห
มันอาจจะหายไปแล้ว
แล้วก็โดนน้ำฝนไง โดนน้ำฝนสาด
ลงหินตั้งสวยที่นี่ มาดูหินที่
มาดูหินมันแปลกดิหินแกรนิต
ลงอยู่ข้างบนสวยลง
เดี๋ยวลองขึ้นไป จิบกาแฟด้านบนดีกว่า
ลง
ก็ชีวิตก็คนเราก็อย่าอะไรคิดอะไรมากนะครับบางทีการเดินทางทุกอย่างเนี่ย
ข้างบนน่าสวย เนี่ย
ใช่ว่ามันจะเจอ
ข้างบนเนี่ย
ใช่ว่ามันจะเจอไปเสียทุกที่หมดทุกอย่างนะครับในการ แง่ของการสำรวจนะครับ
มาอยู่ตรงนี้จะเห็นวิวสวย
เพราะมันก็แตกต่างกับ จากการที่ ไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆที่เขา
นี่ หน้าลงอยู่บนนั้น
ตามหาแล้วก็มีข้อมูลอะไรหมดแล้วนะครับส่วนงานของผมนี่
บนกล้วยไม้
จะเป็นงานแบบนี้งานสำรวจ ส่วนมากก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ สวย
ก็จะไม่เจออะไร
เสาหิน
<laughs> ก็จะไม่เจออะไรแต่ว่าในสิ่งที่ไม่เจออะไรนั้น มันก็จะแฝงอะไรบางอย่างให้เป็นเงื่อนงำ แล้วก็เป็นกุญแจไขต่อไขปริศนา
ดูความสวยงาม
ต่อให้เราไปเรื่อยๆจนเราตามหาจนพบดังเช่นที่เพื่อนๆหลายๆท่านเห็นในคลิปของพวกเรานะครับ
เออน่ะลง
มัน
ลงเนี่ยข้างบนนี่
รวมความก็มันไม่ได้มา
ไม่ตรงนี้
มันไม่ได้แลกมาด้วยกับความง่ายดายนะ <laughs> ต้องบุกป่าฝ่าดง
ตรงนี้
ผจญผจญภัยอันตรายนะครับ เนี่ยโอ้โหมันอ๋อ มันเหมือนต้นอย่างพวกเนี่ย
ใช่อีกอ่ะ พอยังต้นมะนาวผมเจพอยังใบยังมะนาวอ่ะ
ต้นส้มอ่ะ ต้นส้มเขียวหวานอ่ะ ส้มเขียวหวานดอยอ่ะ
มันมีหน่อยสักตัว
ก็มันเจ๊แน่มัน
นี่มานอนข้างบนนี่ได้นี่กลางตีน
นี่คือเนี่ย
มีอ่ะตัวนี้มีคือแล้วนะผมเล่น
นี่เหรอใครเคยเห็นชันลงค์
ยากอะ
ที่มีความยาวของปากรูท่อแบบนี้บ้าง ดูโอ้
ยาว
สองเมตรแล้วเนาะ
สองเมตร
สองเมตรครึ่ง ดูเทียบกับพี่โฮอ่ะแล้วก็เทียบกับรู ของชันลงค์อ่ะ
ว้าว
เนี่ย
โอ้ my god
เนี่ย ยาวลงไปใต้โน่นอ่ะใต้หินก็โน่นนะฮะ
โอ้ย อยู่บ้านไม่เห็นแบบนี้
ดู
เหมือนออบออบหลวงก็หินแบบเนี้ยที่ออบหลวงอ่ะ ไม่เป็นหม้อดินเก่าเลย
โอ้ยังไม่ใหญ่
นี่เจอกับเนี่ย
น้ำเคลือบทั้งนอก
นอกอ่ะ
อืม
ดูนี่นี่นี่ในปืน
ใช่หมดเลย โอ้แปลกมากเลย เอ๊ เรามาเจอเศษภาชนะดินเผานะครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นยุคไหน
อืม
แต่เนื้อหยาบมากเลยครับ
อืม
earthenware
อืม เยอะ ติ
แต่ไม่มีทาบเชือกเนาะ มีลายทาบเชือกไหม cord mark ไม่มี
ไม่มี
อืมอืมอันนี้เยอะ
อืมอืม
ใช่ที่นี่เลย มีเห็ดเพาะด้วย ถ่ายรูป อยู่ ข้างๆนู่นนี่ แปลกเพราะว่าเดินทางหรือเปล่า ไม่รู้ ที่ไม่ดีก็เป็นหม้อก้นกลมไม่รู้นะแต่ว่าไม่มียังไม่เห็น ลายเชือกทาบ มีน้ำเคลือบด้านนอกด้านในไม่เคลือบ เป็น earthenware มีเศษพวก หินบดเล็กๆน้อยๆด้วยหนาประมาณครึ่งเซน เป็นภาชนะอันเดียวกันทั้งหมดเลย เท่าที่เจอ
เอ้า
ชอบที่นี่มากเลย พอดู วิวมันเหมือนกับอุทยานหิน เนาะเป็นอุทยานหินได้เลยนะ
ดูหินตั้งบนผู้สำงาม
เออ
ที่ข้ามขึ้นไป หุ่นอยู่บนอ่าเห็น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 
นะ สวยนะพวกหินแกรนิตพวกเนี้ย
เป็นหินเป็นเป็นช่อขึ้นมาเลย
อ่ามันเป็นแหล่ง แหล่งโบราณคดีด้วยนะครับ พวกนี้จะมา หากินหาอยู่ทำเครื่องมือหินกันแถวๆพวกนี้ สวยมากเจอหลายอย่างแล้วนะ เศษหม้อ อื่นๆอีก
ลง
พวกหินกระเทาะ
ลง ลง
แหล่งน้ำซับผิวดิน ดู ดินที่มันเป็นตะไคร่พวกนี้มันก็คือ น้ำซับที่ออกบนผิวดินนะครับ มันเลยจับตัวเป็นตะไคร่ ป่าพวกนี้เอ่อถ้าทางด้านธรณีวิทยาด้านล่างหินพวกนี้มันจะเป็น พวกหินต่างๆหินแกรนิตอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีดินอยู่ข้างบน ทับถมกันตื้นๆต้นไม้ใหญ่ไม่สามารถขึ้นได้ครับสูงสุดก็จะเป็นประมาณเท่านี้ นอกนั้นมันก็อยู่ไม่ได้มันก็ล้มลงล้มลง ไม่ว่าจะเป็นยุคกี่ พันปีหมื่นปี มันก็ยังเป็นแบบนี้นะครับ ป่าประเภทนี้ก็คือเป็น หมื่นปีก่อนก็จะเป็นสภาพแบบนี้ อยู่ๆก็เป็นแท่นคมๆขึ้นไปโดดๆสูงเป็นสิบเมตร นี่คือด้านบาง แต่อีกด้านหนึ่งจะสวยๆน่าจะจัดทำเป็นอุทยานหินธรรมชาติ
คณะเรามาแห้ง
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
หาหิน
ถ่ายภาพแล้วกล้องมีปัญหาไปอะเมื่อกี้ ให้ดูอีกด้านหนึ่งของผา สวยมากนะครับน่าจะจัดทำเป็นอุทยานหิน ให้ นักศึกษา เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ใช่วันนั้น เรามาแล้วมันแห้ง
จืดเนาะอันนี้จืดเนาะไอ้หรอ
หาหินหนอ
ผาหินหน่อ นี่คือเราตั้งกันเองนะครับ
นี่เป็นหนอ
อยู่ๆก็เป็นหน่อขึ้นมาเหมือนหนอแรดเหมือนอะไรก็ไม่รู้
ดูมาดู มานี่มาดูนี่
ฮะ ผาหินหน่อ
เห็นไหม
แต่เราจะไม่เจอ
มัน มันไม่เชื่อมก้อนอื่นเลยนะ
อ่าฮะ
มันเป็นก้อนเดียวโดดๆเลยมันเป็นก้อนเดียว
ก้อนเดียว อันนี้เหมือนเงาสลักพระเลยไอ้โห
มานี่
เนี่ย หินมันกระเทาะออกไปครับ ลวดลายเหมือนอันนี้เหมือนหัวแบบนี้ ไหล่คนนั่งแบบแบบนี้ เหมือนมาก เขาหินหน่อ อันนี้ลุงหน่อ
อ่าหินหน่อ
ผมจะไต่ขึ้นไปนะครับ
นี่เจ็ดสี่สอง สามสี่ห้านี่เป็นสิบเมตรอ่ะ
สิบเมตรเลยนะ ใช่ สวยมาก ก็เดินชมธรรมชาติ พักผ่อนหย่อนใจ นั่งจิบกาแฟแล้วก็ต้องพกน้ำมาเยอะๆหน่อย แล้วก็นั่งจิบกาแฟดูหิน พวกนี้ เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตา สถานที่เดียวกันก็จริง แต่ว่าถ้าเรามา แบบหน้าฝนก็
มีมีไม่รู้ไม่เห็น
เห็นอีกอย่างหนึ่งหน้าร้อนก็อีกอย่างหนึ่งหน้าหนาวก็อีกอย่างเนาะเฮโอเนาะ
ตอนมานี่มันแห้ง
บรรยากาศมัน มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เสน่ห์ของพื้นป่า
แต่ บางที่เราจะเจอพวกหินโดนัทด้วยนะ
เห็นนี่เจอ
แต่โซนเนี่ยมันจะน้อย
ถ้าฝั่งนี้ไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอ จะเจอฝั่งนู้นนะแปลกมาก คือฝั่งนู้นมันจะมี เป็นแหล่งพิธีกรรมด้วยไง
อืม
คืออยู่ๆก็เป็นเนินดอยมาเนินดอยเดียว ในแอ่งที่ราบ ก็เลยมีวัฒนธรรมอะไรเข้าไปจับอยู่ตรงนั้น อย่างน้อยก็ เจ็ดพัน ปี สี่พันถึงหกพัน ปี
ครับ
<laughs>
โอ้เห็นหมดเลย
เห็นวะ
อืม
กะ
โอ้
กล้องมันหลายวะ
สุดยอดเลย
ก็แต่ตอนนี้มาฝั่งเนี้ยมันเป็นเชิงภูเขาอีกรอบๆอ่ะ มันก็ไม่เห็นนะ ไม่เห็นอะไรแต่ว่ามันจะสวยตรงที่หินธรรมชาติมากกว่า โอเค คงไม่มีอะไรมากครับ ประมาณนี้ เตา เตาถ่าน
เตาโบราณ
อีกแล้ว เอาไม่สักไหมเนี่ย
เอา ก่อนเขาทำอะไรไม่รู้นะ
เผาถ่านอะ
ไม่ใช่เขาทานไหมนะมุเนาะเผาทาน ทานมันอยู่ที่มีแหล่เนี่ยมันไหนเผาทานนี่
เผาถ่าน
เมื่อก่อนเผาอีก
สัมปทานป่าไม้ เผาต่อ เผาซ้ำๆที่เดิม
เหมือนกับเตาเซรามิก เผาได้หลายครั้ง
เผา สวยมาก ทุ่งหญ้าสะวันน่ากับสโตนเฮนจ์ <laughs> นี่ ของลำพูน เดี๋ยวมาดูหินสามวาน ลำพูน หินปาวานลำพูน หินปาวาน แต่ดูชัดๆอีกที หรือว่าปลาโลมาวะ
หายากไม่มี
ถ้าเราเอาโดรนบินขึ้นไปข้างบนนะมันจะเหมือนกับปลาวาฬจริงๆคล้ายๆเหมือนหินสามวาฬ แต่ว่าที่นี่ลำพูนเราจะเจอหินแกรนิตที่เป็นรูปร่างรูปทรงแบบนี้สวยเหมือนกันนะครับใช้ได้
ตอนนั้นไฟไหม้
แต่น่าจะเป็นปลาโลมา หินโลมา <laughs> ไฟโนดละพี่โฮ คือไปอยู่ด้านบน ไม่ใช่เพียงแต่ก้อนนี้แต่ว่าก้อนนี้ก็มีก้อนใหญ่เลย แล้วก็วิวด้านบนนะจะสวยนะ ลมจะเย็น อากาศจะดีมาก ตรงนี้เป็นทางที่เราขึ้นมา อันนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นก้อนหินมันพิงกันอยู่แล้วก็มีช่องด้านล่างก็เหมือนกับหิน แบบลอดบุญลอดบาปอะไรของเขาอะตามคติความเชื่อคนสมัยใหม่ ใครจะใส่อะไรก็ใส่เข้าไป <laughs> ตามความเชื่อของเขาอะนะ หลายยุคหลายสมัยเปลี่ยนแปลงไปเพราะความเชื่อ แล้วก็ที่นี่ ผมกำลังจะบอกว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะครับ หินแกรนิตใหญ่ๆสวยๆ ใหญ่มากเทียบกับ
เดี๋ยวลงลงให้หน่อยนะ
ลุงกับ นั่นพี่โฮดู
เดี๋ยวลงไป
สวยนะ ถ่ายรูปที่พี่โฮ วานหนึ่งวานสอง วานสี่ วานห้า หินตั้ง ดู อุทยานหิน
กลมๆอ๋อนู่น
คนละเนี่ย
เรามาไกลมาก
ไก่โคตร
มาไกลเหลือเกิน เนี่ยถ้ามีอีกก้อนนี้รู้ว่ามันจะหลุดไหมนี่ เนี่ยนะมันอยู่ได้ไงไม่รู้นะ